การเดินทางสู่คริสตจักรโฮซันนานะครับ ในตัวอย่างเราเริ่มเดินทางจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ หรือคนที่มาจากทางตัวเมืองก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ เมื่อเราออกจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ให้เราขับมาตามเส้นทางจนถึงสี่แยกไฟแดงนะครับ ตรงสี่แยกไฟแดงสนามจันทร์ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวานะครับ จากนั้นนะครับให้ตรงไปตามทางนะครับ แล้วเราจะเจอกับวงเวียนนะครับ ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ซึ่งเส้นตรงนี้จะเป็นเส้นหลังโรงแรมเวล ให้เราทำการขับตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอกับถนนใหญ่นะครับ ให้เราทำการเข้าสู่ถนนใหญ่ จากนั้นให้เราทำการชิดขวาไว้นะครับ ให้เราทำการกลับรถนะครับ ใต้สะพานนี้นะครับ เมื่อเรากลับรถมาแล้วนะครับ ให้เราขับตรงไปนะครับ เราจะเจอกับโรงแรมไมด้านะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ เมื่อเราเห็นโรงแรมไมด้านี้นะครับ แสดงว่าเราใกล้จะถึงเส้นทางเข้าคริสตจักรโฮซันนาของเราแล้วนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเจอกับตึกไทยประกันชีวิตนี้นะครับ ซึ่งเส้นทางตรงนี้สามารถเข้าได้นะครับ หรือเราจะตรงมาอีกนิดนึงนะครับ เราจะเจอกับป้ายนะครับ ที่เขียนว่าคริสตจักรโฮซันนานะครับ ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนี้นะครับ และขับไปตามเส้นทางนะครับ เลี้ยวขวาครับ เราจะเจอกับป้ายบอกทางนะครับ ให้เราขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไกลครับนิดเดียว และเราก็จะเจอกับคริสตจักรโฮซันนาของเราอยู่ทางซ้ายมือนี้นะครับ ถึงแล้วครับ คริสตจักรโฮซันนา เราคริสตจักรโฮซันนา ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ